สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีผู้คนเดินสายมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ไม่ขาดสายนะคะท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไป ถามความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ว่างวดนี้พี่ทัศน์ฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ
จอดแล้วเจ๊จับมือของเนี่ยเด้อบ่
ลงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมาถามความฝันของพี่ทัศน์อีกแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ จ้าวันนี้ก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์เหมือนเดิมค่ะพี่
ครับ
จ้า
อันนี้คืน ต้องดูหนังสือก่อนลืม
อ๋อค่ะ
คืนวันที่แปด
ฝันคืนวันที่แปด
ฝันว่าเห็นหนุ่มสาวมาสี่คน
ค่ะ
หนุ่มสาว แล้วก็มายืนตรงนี้ที่ผมวงกลมเมื่อกี้
อ๋อ
ผู้หญิงคนหนึ่งยืนตรงนั้น
จ้า
ผู้ชายคนที่สองยืนตรงนั้น แล้วก็ผู้หญิงคนที่สามยืนตรงนี้
อ๋อ คนที่สามยืนตรงนี้เนาะ
ครับ ผู้ชายคนที่สี่ยืนตรงนี้
คนที่สี่
ครับ
อ๋อยืนคนละมุม
แล้วก็หลวงปู่บอกให้ผู้หญิงคนที่หนึ่ง
จ้ะ
ไปเซียมซี
บอกอ๋อ
ไปเสียงเซียม
เซียมซีมันได้ตัวนี้แปดหนึ่งสาม
เซียมซีได้แปดหนึ่งสาม
ครับ
คือในความฝัน
ในความฝัน ในความฝัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เซียมซีก็คือถ้าเราตีตีเป็นปริศนาของหลวงปู่เซียมเซียมเซียมซีก็คือสามสี่
สามสี่
เซียมซีอุ้ยใช่เนาะ
ครับ
เสียมสามเสียม
เซียม
เซียม
สี่
ซี
สามเซียมสี่
ซอตัวซอมันได้หลายอย่างซอสามซอศูนย์ซอสี่ซอสอง
สามกับสี่ อ๋อค่ะ
หลายอย่าง
จ้ะ
แล้วผมก็ วาดรูปปุ๊บ หนึ่งมาสองสองมาสามสามมาสี่
จ้ะ
สี่ไปหนึ่งก็คืออย่างนี้
อ๋อ
ผู้ชายคนนี้อันนี้
ค่ะคนที่
อันนี้อันนี้ก็ตามความฝันเนาะ
จ้ะ
หลวงปู่ให้ผู้ชายคนนี้ไปรักผู้หญิงคนนั้น
อ๋อให้ไปรัก
แต่ผู้หญิงคนนั้นไปรักผู้ชายคนคนที่สอง แต่ผู้ชายคนที่สองมารักผู้หญิงคนที่
อ๋อ อ๋อ
คนที่สาม
จ้ะ
แต่ผู้หญิงคนที่สามมารักผู้ชายคนที่สี่
จ้ะ อ๋อ
อันนี้ผมวาดไปขีดปุ๊บปุ๊บก็เป็นรูปสระสี่เหลี่ยม
เนาะ จ้ะอ๋อเป็นรูปสระ
รูปสระสี่เหลี่ยมผมก็นึกได้ว่าหลวงปู่น่าจะให้ วันเดือนปีขุดสระก็คือสองห้าสามหก
สองห้าสามหกอ๋อ
ครับสองห้าสามหกก็มีป้ายสระอยู่สองห้าสามหกอยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ครับก็ลองซูมซูมถ่ายให้ เอฟซี ได้ดูก่อนแล้วค่อยมาถามผมทีหลัง
อ๋อถ่าย เห็นว่าพี่ทัศน์บังเนาะ
ทางนี้
หนาบ่ ไหนบ่ลุงทัศน์
ทางนี้ครับตรงนี้เห็นชัด
อ๋อ
สองห้าสามหก
ตรงป้ายเนาะ
ก็ลองซูมดู
นี่นะคะท่านผู้ชมป้ายก็จะอยู่ ด้านหลังสระนะคะเดี๋ยวแอดจะขยายให้ดูนะคะ
เห็นไหม
เออไม่เห็นหรอกไกลเกิน
ขยับไปอีกแล้ว
แต่มองตาเปล่าเห็นสองห้าสามหกอยู่
อ๋อจ้ะถ้ามองตาเปล่าจะเห็นค่ะพี่ทัศน์ ถ้ามองในกล้องไม่เห็น
ขุดสระน้ำแล้วหลวงปู่ก็ปลูกมะพร้าวก็ช่วงปีสองห้าสามหกก็คือ
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมจ้ะ
มะพร้าวหกต้น อันนั้นจะเป็นมะพร้าวที่หลวงปู่ปลูกกับมือเลย
อ๋อ เป็นมะพร้าวของหลวงปู่ปลูกกับมืออ๋อค่ะ
ครับผม
ไม่ค่อยชัด
อันนี้อันนี้ที่ผมขีดเด้อ
จ้ะอ๋อ
อย่างที่ผมบอกแล้วก็คือผู้ชาย
จ้ะ
คนที่สี่มารักผู้หญิงคนที่หนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
ผู้หญิงคนที่หนึ่งไปรักผู้ชายคนที่สอง
จ้ะ
จ้ะ
ผู้ชายคนที่สองไปรักผู้หญิงคนที่สามแต่ผู้หญิงคนที่สามมารักผู้ชายคนที่สี่
ค่ะ มารัก คนที่สี่
จ้ะ
ผมก็ขีดแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมก็คือสระสระน้ำหลวงปู่น่าจะให้ปัญหา
จ้ะ
ค่ะ
สระน้ำแต่ผมนึกได้ว่าสระน้ำนี้ก็ขุดปีสองห้าสามหก
สองห้าสามหก
ครับเราก็เอาสามหก
อ๋อจ้ะ
ครับ และอันนี้มีเด็กผู้หญิง ชายหนุ่มมาจริงๆที่ที่ออกไปเมื่อกี้
ค่ะ อ๋อมีชายหนุ่มมาจริงๆที่ว่าใส่เสื้อสี
จ้ะ
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ขาว
อืม
อ๋อ
มาจริงๆผมก็เลยให้ยืนตรงนี้เมื่อกี้เสียดายที่มาไม่ทันให้ยืนผู้ชายสอง
อ๋อ
ผู้หญิงเลขสามผู้ชายเลขสี่ผู้หญิงเลขหนึ่ง
จ้ะ
อืม
แล้วให้น้อง ผู้หญิงคนที่หนึ่งไปเสี่ยมซีจริงๆมันได้ตัวที่ออกแล้ว
อ๋อจ้ะ
สองเจ็ดเก้า
อ๋อสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ครับอันนี้ความฝันเหมือนเป็นจริง
อ๋อ
จ้ะ
จ้ะ
เพราะเห็นมาจริงๆ
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ฝันเมื่อคืนวันที่แปด
คืนที่แปดเนาะจ้ะ
ครับ แล้วก็คืนวันที่เก้า วันพระ
ค่ะวันพระ
ผมก็จุดธูปเสียงทายแล้วบอกหลวงปู่
อ๋อ
อันนั้นมันหกสามห้า
หกสามห้า
จ้ะ
หกสามห้าก็อยู่ในโทรศัพท์อยู่ผมถ่าย
อ๋อจุด
จ้ะ
วิดีโอไว้หมดแต่ผมยังไม่ได้ส่งไป
อ๋อ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ก็เข้ากับสองห้าสามหก
สองห้าสามหกเนาะตัว
สองห้าสามหก
ครับมันเหมือนกลับ
เดียวกันแต่จะสลับที่กัน
ครับตัวเดียวกันครับผม อันนี้ก็ลองพิจารณาดูผมก็
อ๋อ จ้ะ
อันนี้ดูอันนี้ดูเต็มอย่าอย่าสับสน
อ๋อ
อันนี้ผู้หญิงคนที่หนึ่งในความฝันเซียมซีได้แปดหนึ่งสาม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แปดหนึ่งสาม
ได้แปดหนึ่งสาม
ครับ
จากความฝันเนาะ
อันนี้เสียงหลวงปู่บอกว่าให้ผู้หญิงคนที่หนึ่งไปเซียมซีก็คือสามสี่
อืม
สามสี่
อืมสามสี่
แล้วผมขีดแบบนี้สี่เหลี่ยมก็คือสระน้ำก็จะเป็นสระน้ำนี้ขุดปีสองห้าสามหกก็คือสามหก
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ครับสามหก แล้วเด็กน้อยสี่คนหนุ่มสาวที่ในความฝันอันนี้เขามาจริงๆ
มาจริงๆ
มามา
ครับ
พอ
จริง
ให้ยืนตรงที่ผมวางจุดไว้เลย
อ๋อ
ๆจ้ะ
มาจริงๆก็
อ๋อมาวันนี้ใช่ไหมคะพี่ทัศน์อ๋อ
มาวันนี้ ออกไปเมื่อกี้
มาไม่ทันเนาะ
ค่ะ
เขาเซียมซีจริงๆก็คือได้
มาไม่ทัน นี่เราถ่ายตรงนู้นอยู่
สองเจ็ดเก้า
อ๋อ
สองเจ็ด
อายุยี่สิบเอ็ดปี
อ๋อมาแซมซีได้สองเจ็ด
อ๋อ
น้องคนที่
เก้า
นั่นน่ะจ้ะ
หนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
จ้ะที่เขา
ครับ
จ้ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ลุงไม้เมื่อกี้มั้งที่
อ๋อ
ครับ
เราถ่ายลุงไม้ที่ที่ออกไปจ้ะ
สี่คนเมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
สี่คน
นั่นแหละผู้หญิงผู้ชายหนุ่มสาว
จ้ะ
จ้ะ
แต่ผมไม่ได้ถามว่าคนนี้รักคนนี้คนนี้รักคนนี้อันนั้นมันมัน
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
มันส่วนตัวของเขาจะ
<laughs> จ้า
อันนั้นเรื่องของเขา
ถามไปก็ครับ
อ่าจ้า
แต่ที่ผมผู้หญิงคนที่หนึ่งสองสามสี่นี้อันนี้หนุ่มสาวมาจริงๆก็
จ้ะ
ถูกเป๊ะๆเหมือนในความฝัน
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ครับแต่ช็อตเด็ดได้จริงๆคือขุมทรัพย์พญานาค
อ๋อ
อ๋อที่ว่าได้ถ่าย
เพราะเขามายืนตรงนี้
อ๋อ
ให้ถ่าย
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ก็ได้ช็อตแล้วให้ขึ้นไปไหว้ขอพรหลวงปู่ก็เซียมซี
จ้ะ
อ๋อ
จริงๆก็ได้ แบบนี้
สองเจ็ด
จ้ะ
เซียมซีในความฝันก็คือตัวนี้แปดหนึ่งสาม
อ๋อแปดหนึ่งสามเนาะ
อ๋อ จ้ะ
ครับหรือเราจะเอาตัวไหนก็อยู่ที่
จ้ะ
ไอ เอฟ ซี ท่านผู้ชมจะชอบ
จ้ะ แล้ว
เอาตัว
ตัวไหน
จ้ะชอบตัวไหน
ดูไปมันก็เยอะ แต่ถ้าความฝันก็คือตัวนี้แปดหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้
สาม
ให้ให้พิจารณา
จ้ะ
แล้วก็สามสี่
ดูเนาะ
จ้ะ
ก็สามสี่แปดหนึ่งสามแล้วก็สามหก
จ้ะ
สามหก
เลข
จ้ะ
แค่นี้ แล้วก็ธูปเสี่ยงทายก็สองไอหกสามห้า
จ้ะ หกสามห้า
หกสามห้า
ก็คือ
อ๋อ
ตัวนี้เหมือนกัน
หกสามห้า
จ้ะ
สลับกันเราตัด
ตัวเดียวกัน
ห้าสามหกเนาะ
เราตัดสองออกตัด
จ้ะ
จ้ะ
ออกเลยไม่ไม่ต้องใส่หรอก
จ้ะ
อ๋อ
สอง
จ้ะ
อืม
มันมาช่างมัน
อ๋อ <laughs>
<laughs> เพราะผม
อ๋อ
ก็เราก็เอาห้าสามหก
ห้าสามหกสามสี่แปดหนึ่งสาม
สามสี่แล้วก็แปดหนึ่งสาม
ค่ะ
ครับ
โอ้จ้ะ
แค่นี้
แค่นี้นะ
ก็มีห้าสามหกแปดหนึ่งสามแล้วก็สามสี่นะคะแล้วก็
ครับ แต่ที่เขาเห็นจริงๆก็คือแปดหนึ่งสามที่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เซียมซี
สาม
สาม
เห็นเลขมาจริงๆในความ
อ๋อเห็นเลขจริงๆ
อ๋อ
ฝันครับ
ในความฝัน
จากความฝันฝันได้เนาะ
อันนี้คือผมตีกับเลขสะเพราะสี่เหลี่ยม
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ครับ อันนี้ ซี เอ็ม ซี คือเสียงเสียงซี
เสีย
เอ็ม ซี ก็คือ
เซียมซี
อืม
ให้ผู้หญิงคนที่หนึ่งไป ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี ก็
สาม
สามสี่
สามสี่เนาะ
ครับ
อ๋อ
พี่ทัศน์เนาะ
คนที่หนึ่งถ้าตี
จ้ะ
จ้ะ
สามตัวก็หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
มันก็ถูกตัวนี้
อ่ะ ถูกตัวนี้
หนึ่งสามเหมือนกัน
จ้ะ
จ้ะ
แต่เข้าไม่เข้าก็พิจารณาผมก็
ตัดไป อ๋อ
ไม่ใช่อาจารย์ดัง
จ้ะ
จะเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
มันเป็นแนวทางความฝันครับ
แนวทางแบ่งปันกัน
จ้ะ
ครับก็อย่าว่ากันอย่าว่าอย่าด่ากัน
จ้ะ
อ๋อจ้ะ
เลยมันบาป
จ้ะ
ครับ
ไม่มีใครว่าค่ะพี่ทัศน์เพราะว่า
นี่
ความฝันก็คือความฝัน
เออ
ครับนั่นแหละ
เนาะเป็นแนวทาง
นี่นะคะอันนี้คือตัวเลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะที่
ค่ะ
ผู้หญิงคนที่หนึ่ง
ฝัน ฝันผู้หญิงคนที่หนึ่งเซียมซีได้
อ๋อจ้ะ
ครับ
แปดแปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสามนะคะท่านผู้ชม
หลวงปู่บอกให้ผู้หญิงคนที่หนึ่งไป ซี เอ็ม ซี ก็ถ้าตีตามเสียงของหลวงปู่ก็หนึ่งสามสี่
อ๋อหนึ่งสามสี่นะคะ
หนึ่งสามสี่
หนึ่ง
ท่านผู้ชม
อ๋อ
สามสี่
ก็เอาตามหลวงปู่นั่นแหละ
นี่นะคะแปด
เอาตามหลวง
พี่ทัศน์
หนึ่ง
ปู่ครับ
เนาะ
สาม
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมยกใส่ตอนกลางคืนก็ได้
อ๋อวันนี้คุณพี่ก็เอาปืนมาถวายหลวงปู่เนาะ
เอาเลยครับ
อืม
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ครับพี่ก็เอาถุงมาหยิบได้เลยแล้วก็พี่ก็หยอดตู้ตรงไหนก็ได้ครับผม
อ๋อจ้ะ
ถุงถุงยมโลอีรถนะยมก็ได้ถุง ตัวห้าตัว ตาเองว่าตรงตาเนี่ย
เมงตรกนานี่ <laughs>
ค่ะก็อยากให้พี่ทัศน์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่ทัศน์
ครับก็
อืมอยากให้พี่ทัศน์อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
จ้ะ
อวยพร
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ได้ช่วยคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยหนึ่งพันก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาแต่
อ๋อจ้ะ
ผมก็อยากให้ ให้มามาที่นี่เลยก็ได้
อ๋ออยากให้มาด้วยตัวเองเนาะจ้ะ
ครับ ครับอยากให้มาด้วยตัวเองว่าที่เราช่วยไปหนึ่งร้อยสองร้อยนี่เขาทำจริงไหมเขาเอาไปไหน
จ้ะ
จ้ะ
ก็มาดูเอง
จ้ะ
ค่ะก็มีคุณพี่คนหนึ่งค่ะพี่ทัศน์โอนโอนเงิน
ครับ
มาเข้าธนาคารพี่ทัศน์เนาะก็บอกผ่านแอดมาว่า
ครับครับผม ครับ
ได้ช่วยสร้างหลังคาให้กับหลวงปู่ห้าร้อยบาทแล้วก็
ครับ ครับผม ครับ
ว่าจะสร้างกระท่อมหกคูณหกค่ะ
ครับหกคูณหกนี้อันนี้ถ้าหลวงปู่
สามร้อยบาทค่ะ จ้ะ
ให้ก็จะได้เร็วถ้าหลวงปู่ไม่ให้เงินส่วนนั้นบางทีผมก็เอามาสมทบ
อ๋อ
ตรง
หลังคา
อ๋อ
นี้ก่อนหลังคา
นี้ก่อน
จ้ะใช่
ครับ
ก่อน
ค่ะเนาะพี่เนาะ
เพราะบางที
ต้อง
คือแบบพูดง่ายๆเนาะสมมติว่าเงินสองร้อยสามร้อยนี้เราจะเอาไปทำหลังคาก็ไม่ได้ ถ้าเราจำเป็นก็เอาไอ้ที่จำเป็นก่อน
จ้ะเพราะว่า ใช่ค่ะ
แต่มันจำเป็นทุกอย่างแหละ แต่เราก็ต้อง
จ้ะ
อ๋อ
เอามาเสริมทางนี้ก่อน
เอาเสริมทางนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ
ครับให้เสร็จก่อน
จะได้ไม่ต้องขาด
จ้ะ
ครับ จะได้ไม่ต้องขาดเหลืออย่างวันนั้น
เหลือเนาะ
อ๋อ
ปูนขาดประมาณ เขาสั่งประมาณห้าสิบถุงพอดีหลวงปู่
จ้ะ
ให้คนเดินมามาบูชาว่าวตัวใหญ่
อ๋อ
ได้ห้าสิบถุงโอ้หลวงปู่
โอ้สงสัยหลวงปู่เนาะหลวง
รู้ใจจริงๆว่ามันขาดครับ
จ้ะ
ค่ะ
เมื่อวานก็ ปูนสิบถุงก็ได้ที่เขาบูชาว่าวเล็ก
อ๋อจ้ะ
ครับ ก็เลยได้ ถ้ารู้ว่าเขาโอนมาผมก็จะไปกดมาพอดีเลย
จ้ะเพราะว่าแอดก็จำชื่อไม่ได้ค่ะพี่
ครับ ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆ
ก็
ก็ฝาก
จะอยู่ในคอมเมนต์ค่ะจ้ะ
ช่อง ละออง channel แล้วก็
จ้ะ
มิวจ้ะ
มิว channel ก็ฝาก เอฟ ซี ให้ติดตาม แล้วก็ดูแลถ้า
จ้ะติดตาม
เลขในกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนี้ถ้าชอบเราก็ซื้อตาม
ค่ะพี่
อ่า ถ้าไม่ชอบเราก็ดูไปผ่านๆไป
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูกทุกงวดมันก็มีผิดบ้างถูกบ้าง
จ้ะ
ใช่เนาะพี่เนาะ
แต่หลวงปู่ถ้าหลวงปู่ปิด เลขผมตีไม่ได้ ถ้าหลวงปู่เปิดถึงแม้ว่าเลขสามสองผมก็ตีเป็นห้า
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
ครับ แต่คนดูตีเป็นสามสองแต่ผมตีเป็นห้าครับ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อจ้ะ
ครับก็เหมือนสี่มุมนี้ผมตีเป็นสระน้ำก็คือปีสองห้าสามหก
สองห้าสามหกเนาะ
ครับผมก็จะตีอย่างนี้ ถ้าหลวงปู่เปิดทางให้ยังไงผมก็ตีเลขออก
จ้ะ ใช่ค่ะพี่เนาะ
ครับ ถ้าหลวงปู่ปิดทางให้หลวงปู่เขียนสามหนึ่งผมไปตี ไป วันนั้นหลวงปู่เขียนให้สามหนึ่ง
จ้ะ
ผมไปตีแปดเจ็ดมันก็ออกมาแปดเจ็ด
อ๋อจ้ะ
ครับก็หลวงปู่เปิดทางให้
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็พิจารณา
จ้ะ
ค่ะ
ตัวเราเองแต่ไม่ใช่ว่าเลขผมก็ทุ่มสุดหัว
จ้ะ
อันนี้ก็
เล่นพอประมาณเนาะพี่ทัศน์เนาะ
พอประมาณแล้วก็มั่นใจในตัวเราดีกว่า
จ้ะ
ตัวเราเองถ้าเรา
ใช่ค่ะ
ชอบก็เล่นเนาะ
ชอบเราก็ซื้อไป ผม
ไม่ชอบ
จ้ะ
ก็ไม่แนะนำให้เล่นการพนงการพนันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
ก็ไม่ต้องซื้อ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็
ไม่ต้องจัดค่ะ
ผ่าน <chuckles>
ครับไม่ต้องจัดก็ดูไปเฉยๆครับ
ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้รับชม ถ้าเบื่อก็ เออไอ้หน้าคนนี้เบื่อแล้วก็ปิดไป ถ้าชอบก็ท่อมละสังขารผม
<laughs>
อยู่ตรงนี้ก็ดูไป
จ้ะ
ไม่มีใครเบื่อค่ะพี่ทัศน์ก็
ครับไม่มี
เอฟ ซี ยังติดตามเหมือนเดิมค่ะถึงหวยจะเข้าหรือไม่เข้าก็ยังติดตามเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ ก็ ก็อย่างว่าแล้วเนาะมันมีเข้ามีหลุดมีออกก็ธรรมดา
จ้ะ
เหมือนลิ้นกับฟันก็ยังกัดเลือดเมื่อวานก็เลือดอยู่
จ้า
กัดไม่
<laughs>
อันนี้ก็
จ้า
ให้รวยๆทุกคนครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้
อ๋อ จ้า
เอฟ ซี ที่ดูช่องก็ให้ถูกทุกคน
ค่ะ
ให้รวยทุกคน อย่าเจ็บอย่า
ค่ะ
ค่ะ
ไข้อย่าจน
ค่ะ
อ๋อ
เอ่อเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ดูแล
ค่ะ
จ้า
ทุกๆคนครับ ก็ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่
ครับสวัสดี
ะ
ทัศน์มากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ